สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ ชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงของวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้ครูอุ๋ยจะพาไปทำแบบทดสอบของข้อที่เหลือนะคะ นักเรียนทำแบบทดสอบตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 เสร็จกันหรือยังคะถ้าคนไหนที่ยังไม่เสร็จตามงานให้เสร็จด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะไปทำข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 กันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้อที่ 6 กันเลยค่ะว่าโจทย์เขา บอกไว้ว่ายังไงข้อที่ 6 นะคะเขาบอกไว้ว่า ข้อใดกล่าวถึงวิธีดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะได้ถูกวิธีที่สุด ในช่องนะคะมันก็จะมีตารางมาให้นะคะ ช่องแรกก็คืออวัยวะ ส่วนช่องนี้นะคะ ช่องยาวๆ ช่องที่ 2 ก็คือวิธีดูแลรักษาความสะอาดนะคะ ข้อที่ 1เขาบอกว่าหู วิธีดูแลเนี่ยก็คือใช้ของแข็งแคะหู ล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้าแห้ง ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ศีรษะ ใช้ยาสระผม ล้างด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ข้อที่ 3 ปากและฟัน ใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดฟัน และไม่ต้องเช็ดปาก ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่ 7 ข้อที่ 7เขาถามว่าหลังจากอาบน้ำหรือว่ายน้ำเสร็จ จะมีวิธีทำความสะอาดหูอย่างไร ข้อ 1 ปล่อยทิ้งไว้ ข้อ 2 ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง ข้อ 3 ใช้ของแข็งแคะน้ำในหูนะคะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จเนี่ย เราต้องทำความสะอาดหูของเรายังไงนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 การกระทำข้อใดเป็นอันตรายต่อจมูกมากที่สุด ข้อ 8 นะคะ การกระทำข้อใดเป็นอันตรายต่อจมูกมากที่สุด ข้อ 1 สูดดมกลิ่นมะลิ ข้อ 2 สั่งน้ำมูกเบาๆ ข้อ 3 อยู่ในสถานที่ที่มีฝุ่นมากๆนะคะ ข้อไหนที่มันทำให้เรารู้สึกแสบจมูกมากที่สุดนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ข้อใดเป็นการกระทำที่ป้องกันอันตรายที่เกิด กับอวัยวะได้ถูกต้อง อีกครั้งนะคะ ข้อใดเป็นการกระทำที่ป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับอวัยวะได้ถูกต้อง ข้อ 1 ใช้มือขยี้ตาแรงๆ ข้อ 2 ใช้ฟันกัดหรือเคี้ยวสิ่งของที่แข็งมากๆ ข้อ 3 ใช้สบู่ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร ข้อไหนเป็น การป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดกับอวัยวะของเรานะคะ ต่อไปข้อที่ 10นะคะ ข้อสุดท้าย การดูแลรักษาตาที่ถูกวิธีต้องปฏิบัติตามข้อใดฟังโจทย์อีกครั้งนะคะ การดูแลรักษาตาที่ถูกวิธีต้องปฏิบัติตามข้อใด ข้อ 1 วาดภาพกลางสนามที่มีแสงแดดจ้า ข้อ 2 นั่งทำการบ้านในห้องที่มีแสงสว่างเพียงพอ ข้อ 3 อ่านหนังสือในเรือที่กำลังแล่นด้วยความเร็วข้อไหนที่เป็นการรักษาดวงตาของเราได้ถูกวิธีที่สุดนะคะ เราควรไปนั่งวาดรูปในที่ที่มีแสงแดดเยอะๆไหม หรือว่าเรานั่งทำการบ้านในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ หรือว่าเราจะไปอ่านหนังสือบนรถบนเรือได้ไหมคะ นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้เขียนโจทย์ เมื่อเขียนโจทย์เสร็จแล้วก็เขียนตอบตอบนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้น เมื่อตอบเสร็จแล้วให้ขีดเส้นยาว1เส้น แล้วค่อยเขียนข้อต่อไปนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราก็จะมาทำการเฉลยแบบทดสอบตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10ไปพร้อมกันเลยนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาของคุณครูแล้ว พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ